มะม่วง มะม่วงเบา กลิ่นเหมือน ภาษาเขมรเรียกว่าอะไร สวายกรอนอะ <laughs> ภาษาไทยไม่รู้ <laughs> สวายกรอนบ้านเราหรือเปล่า ภาษาเขมรนะคะ รู้จักไหมคะ สวายกรอนอะ <laughs> ภาษาไทยไม่รู้เด้อ รู้จักแต่ภาษาเขมร โอ้ อืม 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 ยอด เปรี้ยวมาก อืม เปรี้ยวจริงๆนะ เสร็จฟันเลย อืม แจ่วปลาร้าค่ะ กระปุกนี้เดือนกว่าแล้วยังไม่หมดเลย อืม เขาแถมน้ำพริกมาให้ด้วยค่ะมะม่วง เนี่ย อืม อืม อ๋อ <coughs> ปลาร้าก็อร่อย มะม่วง กินกับมะม่วงก็อร่อยแต่ว่า เปรี้ยวเกิน อืม อืม กินได้ไหมเนี่ยแพงขนาดเนี้ยเม็ดมันเนี่ย อืม ให้ฝาก แพงขนาดนี้อยากกินทั้งเม็ดเลย โอ้ย เปรี้ยวมาก กินอันนี้ก่อน น้ำพริกปลาร้าพื้นบ้าน ห่อมาจากประเทศไทยค่ะ ห่อมาจากไทย เดือนกว่าแล้ว กินยังไม่หมดเลย กินเกือบทุกวัน สวัสดีกันนะคะทุกคน สวัสดีวันสตรีโลก สตรีสากล
Hello.
<laughs>